เราเห็นเรามีดนะ
นี่ไงนี่ ตรงสีนะ เอา
มา เตรียมรับมีดก่อน โชะโชะ กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรับมีดก่อน นะก็เอาอันนั้นดิอันนั้นคมก็
เออก็ได้
เออ จะได้ไม่ต้อง อันนี้ให้เปื้อนมือ อ่า ดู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  ปอกขนุน เอาไม่เอา เฮาไม่เอาเลยแบบนี้
ใครไม่เอา
ฮะ กลับถึงบ้านมันที่เรียบร้อยเราก็ห้างงานกันเลยจ้า ไม่ต้องกลัว มีใครเข้ามาดูยังไม่มี
เบฟไลท์ในไหน
ไลฟ์ในยูในช่องแดง ข้าพเจ้าซึ่งไลฟ์ในช่องแดงอย่างเดียว มาจ้ะขนุน เอาพอมันไม่คมก็เอานิกรีดอะ มาเด้อพี่น้อง เลิกงานกันแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรบักมี
อืม
เอาใส่กระมังรถ
มันเป็นอะไรของมัน
บักมีบักมี
เอา ไม่ต้องเข้าแชทเข้าไลน์นั่นแหละ เดี๋ยวแวะไอ้ปลาโป่ง
เออมันก็ขึ้นเรื่องลีลาโอ้โห
เอาแกให้เปิดเพลงไม่ใช่เหรอวะ
อ่าบ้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 า เอาแกเอาแก
ก็ให้ผมกดโทรศัพท์ผมผมกดให้อยู่ เออจะทำเมื่อได้จะคืนได้ปวด
มาเด้อบักมิ ขนุน พันเอียงก็บ่รู้เรียกไม่เป็น เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นไว้
เชื่อไว้หลายๆวันอย่างนี้ก็โอเค
อืม มีคนมาดูแล้วก็หนึ่งคน ยวงใหญ่ๆ เม่นปู <laughs>
เอาไปไว้ไกลๆค่ะ
ฮะ
เอาไปไว้ไกลๆเหม็นก่อน แต่กลิ่นมันหอมละ
นี่เปลือกมันบางแล้วนะเขาเรียกขนุนเปลือกบาง
หนูว่าไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน
ก็คนละพันธุ์ที่เขาให้มาเนี่ย
ใช่ไหม
อ่า มีพันธุ์นู้นพันธุ์นี้พันธุ์อะไรเขาก็ห้าให้เอามาชิม อืม เบิงเบิงหน้าคนปอก เคยทักทายครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ดูน้องปอกขนุน มันย้อนแซงไหม ต้องตรงนี้เนี่ย นี่นี่เนื้อเรื่องเรื่องช่ำๆเด็ดออกเปลี่ยนไหม เปลี่ยนมุม เราแผนกท่ายอย่างเดียว แผนกท่ายกับแผนกกิน ดูแว่นตา <laughs>
ก็มันไหลอ่ะ มันขึ้นลาน่ะพ่อไว้ก็ไม่ได้กิน
อากาศเย็นๆ นั่งปลอกขนุนเอาไว้กิน
เดี๋ยวต้มเม็ดมันให้กิน เพราะว่าเม็ดมันไม่มีงอก
เออ ขนุนเม็ดมัน อันเนี้ย เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนแล้ว
กินก่อนเลยเอาเลย
อ๋อ
ข้าวดีดยัง
เดี๋ยวจะต้องกินยา สารพัดยา
อยากกิน
อืมกินซะ เดี๋ยวไปดู
พี่รวยมันวิ่งไปหาเธอละ
มาดิน่ะกระยาเรามงไม่ใช่เหรอ พี่ อ่ะพี่ยาเรามงไม่ใช่เหรอ
ไม่
อะไรคะ
ไม่ได้เอาอันนี้ลงมาป่ะ
เอาอะไร
อีทุ่งขยะที่มันมีเนื้องัว
เอาลงมาหมดแล้ว
ให้มากกินหรือยัง ฮะแล้วมาจะกินหรือยัง
หมากินไก่
อืมเอา
หมากินไก่ หมากินไก่ไงเบฟ
เห็นไหม จอนแซง อ่าเห็นแล้ว แกะขนุนกันยามเย็นได้จากขนุนมาจากโคราช คอนบุรี
เสียงอะไรเบฟ
โต๊ะมันลั่น
เบฟโตด
อืม อืม ทำเขา
เบฟกินก่อนเลย
กินอยู่แล้วหิว
ข้าวสุกยัง
โอ้ เด้งแล้วเด้งอีก เด้งสองรอบเด้งเด้ง ปลานิลมีหัวมีห้างใครเขาจะไปกิน ไอ้นี้
บางคนชอบดูด ลุงแดงเนี่ยเหลือแต่แบบเหลือแต่กระดูกไม่มีก้างติดเลย
เออ
ดูดหมดเลยหัวเนี่ย
สวัสดีนะครับคุณ อะไรคโย พอดีวันนี้เพิ่งจะไปห้าหม้อตามาโทษทีครับอ่านไม่เห็นเท่าไหร่ ทักทายยามเย็นนะครับ เรื่องอื่นไหนหมดแต่เรื่องขนุนไม่เอาเลยอะไรที่เป็นอย่างๆปอกไม่เป็น เขาเห็นไหม ขนุน มันเรื่องอ่อนๆนะเขาเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้ กล้องโฟกัสเนาะ แด้มัน อ่าโฟกัสแล้วโอเค
เออมัน กินแล้วมันหวานเหมือนป๊าป๊า เบบกินแล้วหวานอ่ะ
เออ กินซะ
อ๋อต้องรีบทำนะคะ เดี๋ยวยุงจะมาหาม
อืม ทำเขา
แล้วก็เอาอันนั้นมาปอก
ก็คงลายตาก็ช่างกล้อง
มีคนดู
มีคนดูหนึ่งล้านคนตอนนี้
หนึ่งหนึ่งคน
อืม อ่านี่ โอเค มันติดไม่รุ่งเท่าไหร่ ไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรเลยบอกขนุน <laughs>
ต้องไล่ในตอตอ
อืม
ต้องไล่ในตอตอ